สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok มือถือนะครับ ก็ชื่อว่าเกม The Lost Memory นะครับ โอเคครับ ก็ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเล่นไปสัก แป๊บหนึ่งเนาะก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็วันนี้ จะพามาดูอีกหนึ่งระบบที่จำเป็นสำหรับการเก็บเลเวลแล้วก็ตี monster นะครับ ก็คือ ระบบการ์ดนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการ์ดกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ใน deck ของเรามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด เพิ่ม HP อันนี้ก็คือการ heal เนาะการ์ดมดดำเนี่ยวิตาต้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดงูทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดวินโลนะ เพิ่ม Magic Attack อันนี้ก็เป็น ไอ้ ลูกหมูเพิ่ม stun ไม่ได้เพิ่ม stun มีโอกาส ทำให้ monster ติด stun นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ Active Card เนาะ มันไม่ใช่ Passive Card นะครับ Passive Card ก็มีนะ ผมก็มีแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็มาไล่ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ การ์ดพวกนี้ก็ สีแดงนะครับ ขอบสีแดงอย่างเงี้ยเอาไว้โจมตีนะครับ นี่นะครับ สร้าง damage 650 นะครับ ในขอบเขตที่เราเอาไปวางนะ โอเค อันนี้ก็เป็น deck ของเราทั้งหมด1 deck นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดู passive บ้างนะครับ อันนี้การม้าดำที่ผมเพิ่งเปิดได้นะครับ ก็ เป็นการ passive นะครับ เราไม่สามารถเอาไป ลากใส่มอนได้นะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นการ์ด ที่แบบว่า มีคุณสมบัติติดตัวแล้วกันเนาะประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น คุณสมบัติของการ์ดนะครับ เราก็สามารถกด ใส่ได้เลยนะ ใส่ได้เลยไหมนี่นะครับ กดคลิกแล้วก็ใส่ได้เลยนะ อันนี้ก็มี1ใบนะครับใน deck passive นะครับ แต่เราจะเอาออกก่อนนะ โอเค แล้วคลิปนี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิด การ์ดกันด้วยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในห้องสุ่มการ์ดแล้ว เดี๋ยวเราจะกดสุ่ม10ใบเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีตัว การ์ดกาชา ticket อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ เราจะไม่ข้ามนะครับ โอ้ยมากันเต็มเลยวิสาด แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดด้วยนะครับว่าการ์ดแต่ละใบมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับโอ้ยมี Warlock มาด้วยนะ มีการ์ดอะไรดีๆบ้าง เดี๋ยวเราจะกดเปิดทีละใบนะครับ การ์ดมังกร การ์ดซีน็อก การ์ด SS นะครับ Desert Wolf การ์ดแมงมุม อ้าว การ์ด golden Tibuck นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาย การ์ดสาย support นะ แบบนี้ การ์ดลูกหมู อ้าว ซ้ำกันอีกแล้วนะ วินโล อ้าว ซ้ำกันอีกแล้วก็มี2ใบนี้นะครับที่ดีเนาะ อันนี้เพิ่มคี 1.5 ให้กับพันธมิตรนะ แล้วก็ ปริมาณความเสียหายจากคีเพิ่มอีก 7% ก็คือว่าน่าจะเหมาะกับโจรนะ อะไรประมาณนี้ ส่วนการ์ด golden ลบล้าง debuff ของเพื่อนนะครับ และทำให้ debuff ทั้งหมดไม่มีผล เป็นระยะ 5 วิ อันนี้ถือว่าดีนะครับ อันนี้ดี อันนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไปใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในการจัด deck เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดต่อนะครับ เพราะว่าเรามี ตัวเพชรสีชมพูเยอะนะครับ เราจะกดเปิดทั้งหมดเลยนะ เราจะไม่กดข้ามนะครับ แต่มันกดคลิกอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวก็ มารอดูกันนะครับ ว่าจะได้การ์ดอะไรอีก เมื่อกี้มี golden มาแล้วนะครับ1ใบเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันด้วย ไม่มี Warlock เดินมาแสดงว่าการไม่ดีแน่เลยผมว่านะอนูบิสนะครับ แล้วก็ตัวพุ่มไม้ บิ๊กฟูด มาริโอเน็ตนะครับ ชอนชอน กบแดง อาลาม แมงมุมนะครับ แล้วก็ซีน็อกเราได้ไปแล้วนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพวก passive แน่เลยนะ ถ้าไม่มีแบบว่าตาสัญลักษณ์ขึ้นอะ เปิดอีกครับ เปิดอีก เปิดอีก กดข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเปิดภายในครั้งเดียวบ้างนะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ได้แต่ของ mage ทั้งนั้นเลยนะ เพิ่ม Magic Attack นะครับ เดี๋ยวเปิดอีก เปิดอีก กดข้ามไปเลย เปิดครั้งเดียว อารามมาอีกแล้วไฮด้าก็โจมตีคนแรงนะครับ โอเครอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายเราจะไม่ข้ามนะครับ แต่มันกดอะไรไม่ได้นะก็ทนทนดูหน่อยละครับ ทนทนดูหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็รอเวลาอยู่นะครับดูดีว่าจะมี Warlock มาเปิดด้วยหรือเปล่านะ มี Warlock ด้วยนะครับ มันต้องมีการ์ดอะไรดีๆแน่ๆ เดี๋ยวเราจะเปิดทีละใบนะครับ อันนี้ก่อนบ้าง อันนี้ได้แล้วนะครับ วัว Nightmare Mummy เหรอ Hydra ก็ได้แล้ว Wizard Wolf ได้แล้วนะครับ คาราเมล ปลาหมึก ทีบัก ได้โอซิริสมา อันนี้โอซิริสเป็นเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ของฟื้นฟูอีกแล้วครับได้การฟื้นฟูอีกแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปจัด deck กันใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะตอนนี้ เดี๋ยวผมขอดู alarm ก่อน อ๋ออันนี้เหมือนผมได้ของสายเวทมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เยอะเลยล่ะครับ อันนี้ดีอันนี้เป็น buff ATR นะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาแทน ดูขอดูวินโลหน่อยนะ วินโลก็ดี อันนี้ก็ดีนะเนี่ย มีแต่การ์ดดีๆทั้งนั้นเลยนะ เพิ่มฮิตก็ดีนะ แต่เราต้องใช้อันนี้แน่นอนครับ Golden T-Bug นะครับ ต้องมี อันไหนที่ต้องออกไป สักครู่นะ เดี๋ยวผมต้องเอาวินโลออก วินโลออกนะครับแล้วใส่ Golden ไปแทนนะ แล้วก็โอซิริส ฟื้นฟูพันธมิตร ในขอบเขตเท่ากับ 1.5% ของ HP สูงสุด อ๋อ นี่ก็ดี เดี๋ยวผมขอดู Goblin Archer ก่อน เอ้ยกดดูไม่ได้ เพิ่มฮิตนี่ถือว่าดีนะครับเนี่ย อันนี้เป็นการ์ด archer นะ ความเร็วในการไล่ skill ของศัตรูลดลง 100% เอ้ยอันนี้น่าสน น่าสน น่าสน ผมขออ่านคาโฮก่อน Magic Attack 200 ขอดูงูก่อน เอ้ยกดไม่ไป โอเค แทนตัวงูเลยนะครับ เอาซีน็อกใส่เข้าไปนะครับ Nightmare Mummy ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ Nightmare Mummy ไปก่อนแล้วกัน แต่การ์ดเก่าก็ยังอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่เราถอนออกมานะ ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะ ความเสียหายที่พันธมิตรในที่ได้รับจะลดลง 25% เหรอ แต่ไม่เป็นไร เราเอาโอซิริส ใส่ไปแทน เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Passive Card บ้างนะครับ อันนี้ใส่ไปก็ได้นะครับ มังกร ใส่ได้แค่5ใบนะครับ อ่ะ อันนี้เพิ่มเอาไว้ให้วิสาทที่เดินทางไปกับเราด้วย อันนี้น่าจะใช้กับฮีโร่นะครับ เดี๋ยวเอาไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้ตี พวก NPC แรง อันนี้ดีนะครับ การ์ดกบแดงดีนะ เพิ่ม HP ทั้งหมด 20% นะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ชอนๆแล้วกันเพิ่ม Attack นะครับ อันนี้ก็เป็นเซต deck แบบ Passive นะครับ โอเค อันนี้ที่ผมใส่ก็จะมี นี่นะครับ พวก Osiris Nightmare Mummy นะครับ แล้วก็ Golden นะครับ ที่ คิดว่าน่าจะโอเคละ ไป เดี๋ยวเราลองไปเก็บเลเวลดู ทำ quest นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราจัดเด็กการ์ดใหม่นะครับ กดข้ามได้ไหมเนี่ย ที่จริงเรา ออกไปนอกเมืองก็น่าจะได้นะ โอเคเรายังไม่ทำ quest นะเดี๋ยวเราลองไป หาตีมอนดูก่อน คนไทยแน่นอนครับคนนี้ โอเคมี monster ไหมเนี่ย นี่ครับแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวการ์ด กด auto ออกนะครับเราใช้ซีน็อกนะ แป๊บเดียวนะครับเคลียร์มอนได้ เดี๋ยวเราจะไปใช้กันอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา หามอนก่อนนะ กดล่าอัตโนมัติแล้วกัน กดตรงนี้ได้นะครับถ้าเราต้องการหามอนนะ ทำให้ติดสตันนะครับ กดซีน็อกอีกรอบ จะทำให้ติดพิษด้วยนะครับ ลองใช้โกลเด้นดู นี่ไงล้างทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็เป็นเด็กการ์ดของผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ